ผู้แทนกรมชลประทาน ผู้แทนกรมทางหลวง ผู้แทนกรมทางหลวงชนบท ผู้แทนกรมโยธาธิการและผังเมือง และผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน วงเล็บสาม กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนไม่น้อยกว่า เจ็ด คน แต่ไม่เกิน สิบเอ็ด คน ซึ่งปลัดกระทรวงการคลัง แต่งตั้งจากสภาวิศวกร สภาสถาปนิก สภาหอการค้าแห่งประเทศไทย และสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย แห่งละหนึ่งคน ในส่วนที่เหลือให้แต่งตั้งจากผู้มีความรู้ ความเชี่ยวชาญ หรือประสบการณ์ในด้านพัสดุ หรือด้านอื่นอันเป็นประโยชน์ต่องานของคณะกรรมการราคากลาง ให้อธิบดีกรมบัญชีกลาง มอบหมายข้าราชการของกรมบัญชีกลางคนหนึ่ง เป็นกรรมการ และเลขานุการ และอีกสองคน เป็นผู้ช่วยเลขานุการ มาตรา สามสิบสาม ให้นำบทบัญญัติมาตรา ยี่สิบเอ็ด มาตรา ยี่สิบสอง และมาตรา ยี่สิบสาม มาใช้บังคับกับกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในส่วนที่สามของหมวดสาม คณะกรรมการโดยอนุโลม มาตรา สามสิบสี่ ให้คณะกรรมการราคากลาง มีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้ วงเล็บหนึ่ง ออกประกาศกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการกำหนดราคากลาง วงเล็บสอง กำกับดูแลการกำหนดราคากลางให้เป็นไปตามแนวทางของพระราชบัญญัตินี้ วงเล็บสาม ให้คำปรึกษาแนะนำแก่เจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานของรัฐเกี่ยวกับการดำเนินการตามหลักเกณฑ์และวิธีการกำหนดราคากลาง วงเล็บสี่ ตีความและวินิจฉัยปัญหา ข้อหารือเกี่ยวกับหลักเกณฑ์และวิธีการกำหนดราคากลาง วงเล็บห้า ยกเว้นหรือผ่อนผัน กรณีที่ไม่สามารถปฏิบัติตามรายละเอียดของหลักเกณฑ์และวิธีการกำหนดราคากลางตามวงเล็บหนึ่ง วงเล็บหก พิจารณาข้อร้องเรียน กรณีที่เห็นว่าหน่วยงานของรัฐมิได้ปฏิบัติให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการกำหนดราคากลาง วงเล็บเจ็ด ออกประกาศกำหนดหลักเกณฑ์ วิธีการ และเงื่อนไขในการขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการที่มีสิทธิเป็นผู้ยื่นข้อเสนอต่อหน่วยงานของรัฐ วงเล็บแปด จัดทำรายงานเกี่ยวกับปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินการกำหนดราคากลางของหน่วยงานของรัฐ และการขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการที่มีสิทธิเป็นผู้ยื่นข้อเสนอต่อหน่วยงานของรัฐ เสนอคณะกรรมการนโยบายอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง วงเล็บเก้า ปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่กำหนดในพระราชบัญญัตินี้ หรือตามที่คณะกรรมการนโยบายรัฐมนตรี หรือคณะรัฐมนตรีมอบหมาย ผลการดำเนินการตามวงเล็บหนึ่ง วงเล็บสี่ วงเล็บห้า วงเล็บหก วงเล็บเจ็ด และวงเล็บแปด ให้ประกาศในระบบเครือข่ายสารสนเทศของกรมบัญชีกลางตามวิธีการที่กรมบัญชีกลางกำหนด ประกาศตามวงเล็บหนึ่ง และวงเล็บเจ็ด ให้ประกาศในราชกิจจานุเบกษา มาตรา สามสิบห้า คณะกรรมการราคากลางต้องพิจารณาทบทวนหลักเกณฑ์และวิธีการกำหนดราคากลางอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง เมื่อได้ทบทวนหลักเกณฑ์และวิธีการกำหนดราคากลางตามวรรคหนึ่งแล้ว ให้ประกาศในระบบเครือข่ายสารสนเทศของกรมบัญชีกลาง และประกาศในราชกิจจานุเบกษาด้วย มาตรา สามสิบหก คณะกรรมการราคากลางมีอำนาจแต่งตั้งคณะอนุกรรมการเพื่อทำการใดๆแทนได้ ทั้งนี้ให้แต่งตั้งตามความเชี่ยวชาญในแต่ละประเภทของพัสดุ เช่น งานก่อสร้าง ยา และเวชภัณฑ์ หรือพัสดุที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศ ให้นำบทบัญญัติมาตรา ยี่สิบห้า มาใช้บังคับกับการประชุมของคณะกรรมการราคากลาง และคณะอนุกรรมการโดยอนุโลม ส่วนที่สี่ คณะกรรมการความร่วมมือป้องกันการทุจริต มาตรา สามสิบเจ็ด ให้มีคณะกรรมการความร่วมมือป้องกันการทุจริต ประกอบด้วย วงเล็บหนึ่ง ปลัดกระทรวงการคลัง เป็นประธานกรรมการ วงเล็บสอง กรรมการโดยตำแหน่ง ได้แก่ อธิบดีกรมบัญชีกลาง ผู้แทนสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา ผู้แทนสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ผู้แทนสำนักงบประมาณ ผู้แทนสำนักงานอัยการสูงสุด ผู้แทนสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจ และผู้แทนสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ วงเล็บสาม กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนไม่น้อยกว่า ห้า คน แต่ไม่เกิน เจ็ด คน ซึ่งปลัดกระทรวงการคลังแต่งตั้งจากองค์กรเอกชนที่จัดตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ในการต่อต้านการทุจริต หรือส่งเสริมด้านคุณธรรมและจริยธรรม ทั้งนี้องค์กรเอกชนดังกล่าวต้องเป็นนิติบุคคลตามกฎหมายไทยที่มีผลงานเป็นที่ยอมรับและได้ดำเนินงานมาแล้วไม่น้อยกว่า สอง ปี ให้อธิบดีกรมบัญชีกลาง มอบหมายข้าราชการของกรมบัญชีกลางคนหนึ่ง เป็นกรรมการและเลขานุการ และอีกสองคนเป็นผู้ช่วยเลขานุการ มาตรา สามสิบแปด ให้นำบทบัญญัติมาตรา ยี่สิบเอ็ด มาตรา ยี่สิบสอง และมาตรา ยี่สิบสาม มาใช้บังคับกับกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในส่วนที่สี่ของหมวดสาม คณะกรรมการ โดยอนุโลม มาตรา สามสิบเก้า ให้คณะกรรมการคปท.มีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้ วงเล็บหนึ่ง กำหนดแนวทางและวิธีการในการดำเนินงานโครงการ ความร่วมมือป้องกันการทุจริตในการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ วงเล็บสอง กำหนดแบบของข้อตกลงคุณธรรมและแบบรายงานของผู้สังเกตการณ์ วงเล็บสาม คัดเลือกโครงการการจัดซื้อจัดจ้างเพื่อเข้าร่วมโครงการความร่วมมือป้องกันการทุจริตในการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ วงเล็บสี่ คัดเลือกผู้สังเกตการณ์เพื่อเข้าร่วมโครงการความร่วมมือป้องกันการทุจริตในการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ วงเล็บห้า ตีความและวินิจฉัยปัญหา ข้อหารือเกี่ยวกับแนวทางและวิธีการในการดำเนินงานโครงการความร่วมมือป้องกันการทุจริตในการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐตามวงเล็บหนึ่ง วงเล็บหก ยกเว้นหรือผ่อนผัน กรณีที่ไม่สามารถปฏิบัติตามรายละเอียดของแนวทางและวิธีการในการดำเนินงานโครงการความร่วมมือป้องกันการทุจริตในการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐตามวงเล็บหนึ่ง วงเล็บเจ็ด พิจารณาข้อร้องเรียน กรณีที่เห็นว่าหน่วยงานของรัฐมิได้ปฏิบัติให้เป็นไปตามแนวทางและวิธีการในการดำเนินงานโครงการ ความร่วมมือป้องกันการทุจริตในการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐตามวงเล็บหนึ่ง วงเล็บแปด จัดทำรายงานผลการประเมินโครงการ การจัดซื้อจัดจ้างที่เข้าร่วมโครงการความร่วมมือป้องกันการทุจริตในการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ เสนอคณะกรรมการนโยบายอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง วงเล็บเก้า ปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่กำหนดในพระราชบัญญัตินี้ ผลการดำเนินการตามวรรคหนึ่ง ให้ประกาศในระบบเครือข่ายสารสนเทศของกรมบัญชีกลาง ตามวิธีการที่กรมบัญชีกลางกำหนด มาตรา สี่สิบ คณะกรรมการคปท.มีอำนาจแต่งตั้งคณะอนุกรรมการเพื่อทำการใดๆแทนได้ ให้นำบทบัญญัติมาตรา ยี่สิบห้า มาใช้บังคับกับการประชุมของคณะกรรมการคปท.และคณะอนุกรรมการโดยอนุโลม